สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ดูดูเอ้ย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 ดูเอ้ยเอ้ยดู ดูเด็กน้อยอารมณ์ดีค่ะ ดู นี่พี่บ๊อบดู ดูเรื่องออนพี่บ๊อบ ดูชวนพี่บ๊อบวิ่งเล่น พี่บ๊อบเมื่อยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดู พี่บ๊อบของหนู หนูสวยไหมพี่บ๊อบ โอ้ย น้องอย่ากอดอะกอดน้องหน่อย พี่บ๊อบเรารักกันอะกอดกอดกอด โอ้ยดู คึกคักเลยวันนี้เอาเอา ดูค่ะดูโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยจะนั่ง นั่งทับต้นมะเขือแล้วนะ เอาเอา ดูดู ขี้ดื้อ ชุดหนูสวยจังเลย ชุดทำไมสวยจังเลยเนี่ย โอ้ย ดูท่าเซ็กซี่ เอาฮึบฮึบ ดูค่ะ อุ้ยอันนี้ดูมีขาหลัง ไม่ต้องสงสัยเลยต้นหนาวได้ขาหลังมาจากใครดูค่ะ มาจากพี่นี่เองดู อุ้ยอุ้ยดูดู
มันจะเลี้ยงไปนะ ตัวนักนักไป ย่างไปนี่เอาขึ้น
<laughs> ชุดสวยอ่ะกลิ้งเข้าไป ดูค่ะดู
โอ้เออให้ตรงนั้นแหละเป็นบงเลนเออรถไถ
เชือกสายหลุดแล้วนั่น สายเสื้อหลุดแล้ว นี่ดูขาหลังดูขาหลัง นี่ <laughs> ดูขาหลังพี่บ๊อบ สายเดียวหลุดแล้ว สายเดียวหลุดเลย โอ้ย สายเดียวหนูหลุดเลย
เนี่ย เนี่ย
ดูค่ะดู
เนี่ยเตะเนี่ยเตะ
เอาเอาเอา
เตะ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 
เอา เอา
ยังไงบ่ที
ดู ขนมหมดแล้ว โบเบ
เบิดจริงๆไม่ใช่งานเนี่ยงานทั้งเม็ดจริง
เออ อ่ะ ดูค่ะ ดูยังไม่เชื่ออีกขนมหมดแล้ว อ่ะนั่งลงเร็ว เดี๋ยวพี่บ๊อบไปซื้อมาให้กินอีก ไม่เชื่ออีกค่ะแม่แม่ดู หมดจริงๆเหรอพี่บ๊อบ
เดี๋ยวพ่อก็ซื้อมาให้
โอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อจ๋าซื้อมาให้อีก เดี๋ยวพ่อจ๋าซื้อมาฝากหนูอีกใช่ไหมพี่บ๊อบ โอ้ย พี่บ๊อบหน้าบูดเลย อ่ะ กินหัวพี่บ๊อบต่อทั้งนั้น <laughs> เอา จะดูดูค่ะแม่แม่เรื่องอ้อนดู
เรื่องอ่อนทีนึง
โอ้ย โอ้ยเรื่องอ่อนทีนึงเลยเหรอ อ่ะกินหัวพี่บ๊อบต่อ โอ้ยชอบแกล้งพี่บ๊อบจังเลยฮะ ก็พี่บ๊อบหมดจริงๆแล้วไง ดูค่ะแม่แม่นางไม่เชื่อ หมดจริงๆเหรอพี่บ๊อบ
เออ โบเบโบมีเลย
พี่บ๊อบตัวบ่เยอะ ดูดู อุ้ยอุ้ยดูค่ะดู
ไม่เก็บต้นเนี่ย
พี่บ๊อบยังไม่ได้กินเลยเนาะพี่บ๊อบ โอ้ยดูจะเอาขนมสับปะรดอีกจะเอาขนมปังใช่สับปะรดอีกพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมา หนูได้กินนิดเดียวเองแต่หนูกินหมดไปถุงหนึ่งพี่บ๊อบยังไม่ได้กินเลย โอ้ยเขางอนเขางอนค่ะแม่แม่ขนมหมด พี่บ๊อบโกหกหนูหรือเปล่า
โอ้โหกันก่อนได้คืน
อ่ะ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 เอาใจน้องก่อน โอ้ยกินขนมหมดแล้วงอแงอย่าบอกว่าขนมหมดแล้วจะทิ้งพี่บ๊อบนะนี่ พี่บ๊อบ
เดี๋ยวยังเห็ดบ่เสร็จยังบ่แม่นลูกหลาน
ดู
ยังยังยัง
ดูดูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดให้ ดูบินต้นไม้ให้เบิ่งดูอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันสิเศร้าสวย ดูสวยสำใดสวยสำนั้น
ดูดู
ดูอย่าเพิ่งตัดนะ
โอ้ยดูค่ะ
เฮ้ย
รักพี่บ๊อบแท้กับพี่บ๊อบนี่ เดี๋ยวพ่อจ๋าซื้อมาให้อีก โอ้ย เดี๋ยวพ่อจ๋ากลับมาพ่อจ๋ากลับจากข้าวโพดซื้อขนมมาให้หนูอีกเด้อพ่อจ๋า เมื่อกี้พี่บ๊อบกินหมดเลย หนูไม่ได้กินเลยใช่ไหมฮะ ดูค่ะดู ดู
ดูกินเบิร์ดไปสิกิน
<laughs>
เนาะ ไม่พูดเออ
ดูดู
ที่เดียว
อ่ะจะกินหัวพี่บ๊อบแล้วเด้อทีนี้
มันบ่มีหยังบนเบิดแล้ว
โอ้ยดู ดูนางงอนค่ะแม่แม่
มันเบิดแล้วยังว่า
นางอยากกินขนมเดี๋ยวพี่บ๊อบซื้อปีโป้มาให้อีกเนาะ พี่บ๊อบซื้อมาให้หนูอีกเด้อ
ได้ เราเอาใจกับตัวนี้
เนาะ ต้องเอาใจเหรอ
อู้
ชุดนี้ฟิตแล้วนะคะแม่แม่คะ <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นตัวตุตะขึ้นชุดก็เริ่มฟิต คนดื้อดู เดี๋ยวก็ปีนซ้ายปีนขวาได้แผลมาเรื่อยๆเลย อ่ะนั่งลงสวยๆแล้วพี่บ๊อบ เดี๋ยวพี่บ๊อบจะซื้อมาให้อีกถ้าหนูถ้าหนูนั่งลงสวยๆอะ ดูค่ะดูเอาเอา ดูค่ะดู เอา กินคนเดียวหมดแล้วก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ ใช่ไหม โน้พี่บ๊อบ ดู กินคนเดียวหมดแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดูค่ะ หนูไม่รู้เรื่องนะพี่บ๊อบ หนูกินนิดเดียวเอง <laughs> อุ้ยอุ้ยโวยวายค่ะเอาเอา เอา ดู ชุดสีชมพูสวยแท้ ฮะ ชุด หุ้มก้นไม่มิดเลยนี่ ฮะ ผมสามเส้น อุตส่าห์หนีบกิ๊บ โอ้ย ขี้ดื้อนะคะดู หนูอยากกินขนมอีก
เที่ยวตลาด ดูไปเที่ยวตลาดอยู่บ่ได้ซื้อขนมให้ได้ ไปอยู่บ่นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง นั่ง นั่ง
โอ้ยนู่นค่ะ
ก่อนนอนเลย
ดู
นอนนอน
พี่บ๊อบบอกให้นั่งก็นั่งเด้อ พูดว่าจะพาไปตลาดรีบนั่งลงเลย ตลาดยิ่งขนมเยอะกล้วยเยอะอยู่ พี่บ๊อบพาหนูไปจริงไหม ดูดู โอ้ยโอ้ยดูค่ะดู จะไปตลาดกับพี่บ๊อบเหรอ โอ้ยหนูจะไปตลาดแม่แม่ ตลาดเป็นยังไงเหรอ
มีของหลาย
มีของเยอะเหรอพี่บ๊อบ
มีทั้งเสือมีทั้งกระต่าย เออ ว่าแหละจูมาแกล้ง
<laughs>
โซฟาไปได้
จูอย่าแกล้งพี่บ๊อบอ่ะอ่ะนั่งลงก่อน อ่ะบอกน้องนั่งลงเร็ว เร็วๆเขาจะพาไปตลาดแล้ว เร็วๆพี่บ๊อบกำลังใจดีเร็ว พี่บ๊อบของหนูทำไมตาเป็นอย่างนี้ง่วงเหรอ อ่ะหนูง่วงแล้วลูก อ่ะพี่จูง่วงแล้ว กินขนมหมดแล้วก็ง่วง รอกินขนมพี่บ๊อบหมดเลย ใช่ไหม เฮ้ยดูชุด ชุดมันเล็กนะคะแม่แม่หนูไม่ได้อ้วนนะชุดมันเล็กเฉยๆใช่ไหม ชุดมันเล็กเฉยๆ เอาไว้ให้ต้นหนาวใส่เหรอ ต้นหนาวใส่ไม่ได้ <laughs> ชุดมันฟิต <laughs> ใช่ไหมคะ อ่ะพี่จูง่วงเหรอลูก โอ้ยเดี๋ยวเขาเอาขนมมาให้หนูอีก ขอบคุณแม่ๆสำหรับขนมปี๊บด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้พี่บ๊อบกับน้องจู ชอบใหญ่เลย อ่ะนั่งลง นั่งลง ดูดู คลอเคลียร์พี่บ๊อบ
เต่า
ดู
น้องลงแล้ว
อ่ะบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้ออกไปเลยออกไป
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ
เออ โอ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยน้องจู บ๊ายบาย ดูดู ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย